ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะพบกับผมแอปพายเช่นเดิมเลยนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนในการเพิ่มยอดวิวของ YouTube นะด้วยแอปพลิเคชัน เอส ยู บี โฟร์ Pro นะครับผม ก็เป็นแอปที่ใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับผม ก็นะในการดาวน์โหลดในการใช้นะก็ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดใน Play Store ก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store ก่อนเลยนะครับผมเข้าไปพอเข้ามาถึงหน้า
ไปเลย
Play Store เรียบร้อยแล้วนะก็ให้ทุกคนนะพิมพ์เข้าไปว่า เอส ยู บี นะ โฟร์ Pro นะผมให้พิมพ์ตามผมเลยก็ได้นะครับผม อ่า เอส ยู บี นะครับผม เอส ยู บี สี่ นะครับ พี อาร์ โอ นะครับผม พี อาร์ โอ นะ เอส ยู บี โฟร์ Pro นะครับผม อ่ากดค้นหาไปเลยนะครับและให้สังเกตนะจะเป็นอ่าตัวนี้ด้านล่างเลยนะตัวสีแดงไม่ใช่ตัวสีเขียวนะครับเป็นตัวสีแดงนะครับผม ให้กดเข้าไปและกดติดตั้งนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่อยู่ที่ เจ็ด เอ็ม บี นะครับผม พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วทุกคนกดไปเปิดเลยนะฮะกดเปิดไปเลยนะครับ เพิ่มเข้าไป พอมาถึงหน้านี้นะเขาจะให้เราล็อกอินด้วยบัญชี YouTube ของเรานะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีนะหรือคนที่ยังไม่สร้างบัญชีใหม่นะก็ให้ทุกคนไปสมัครนะครับผมสมัคร Gmail ก่อนเลยนะครับ อ่าพอสมัครเรียบร้อยแล้วให้กดลงชื่อเข้าใช้นะครับผม แล้วกดอนุญาตไปเลยนะฮะโปรแกรมนี้อ่าแอปพลิเคชันตัวนี้ผมบอกเลยว่า ไม่โดนไม่โดนบล็อกนะฮะไม่โดนแบนแล้วก็ไม่ผิดกฎของ YouTube ด้วยนะครับผม ผมอธิบายสั้นๆก่อนว่าแอปพลิเคชันพวกนี้ที่ผมใช้ที่ผมรีวิวมาทั้งหมดนะเป็นการแลกเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่การโกงแต่อย่างใดนะครับผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่การปั๊มการโกงนะมันเป็นการแลกเปลี่ยนนะ อย่างเช่นผมเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอของช่องอื่นนะช่องอื่นก็จะมาดูของเราเหมือนกันนะเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรมนะครับไม่มีการโกงกันแต่อย่างใดเหมือนที่เราไปแลกอะ แลกกันใน Facebook เนี้ยผมขอเอ่อ คุณกดกดซับให้ผมแต่ผมไปกดให้คุณอย่างเงี้ยเออคือมันโกงกันได้อยู่แล้วไอ้ของพวกนี้นะฮะผมก็แนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ดีกว่าจะชัวร์กว่านะครับผมแล้ว มันโกงกันไม่ได้อะเอาตรงๆนะเนาะเออ ก็ มาถึงหน้านี้ก็ให้กดตรงชื่อเขาใช้ไปเลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะอันนี้ให้เป็นอ่า มันจะเป็น Gmail ให้เราเลือกนะครับผมไอ้ตรงนี้จะเป็น Gmail สำหรับ คนมีบัญชีเยอะเนาะเราก็ดูให้ดีๆแล้วกันว่าเรา เราใช้บัญชีไหน นะครับ แล้วกดตกลงนะผมใช้บัญชีแรกของผมนะผม กดไปเลย ปึ๊บจะขึ้นหน้านี้นะจะเป็นตัวสีแดงด้านล่างนะให้เราติ๊กถูกไปก่อนนะแล้วกดโอเคนะครับผม ปึ๊บไปเลยโอเค ส่วนถึงหน้านี้นะให้ทุกคนสังเกตนะครับ จะมีสามปุ่มด้านล่างให้เราให้เราดูนะครับผม เราอธิบายทีละปุ่มแล้วกันนะฮะปุ่มแรกเป็นปุ่มเติมเงินนะครับผม อ่าเติมเงินนี่จะเป็นการเพิ่มแต้มนะ หนึ่งพัน แต้มก็ กี่บาทกี่บาทก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้ผมไม่แนะนำให้เติมเท่าไหร่นะ เพราะมันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ เราลงทุนแค่ดูดูดีกว่านะครับ ดูดีกว่า อ่ามาเข้าหน้าที่สองนะครับผม ส่วนหน้าที่สองตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มเหรียญของเรานะครับ เราดูเราดูเนี่ยก็เพิ่มทีละสิบเหรียญ เก้าสิบเหรียญ แปดสิบเหรียญ หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ สามร้อยเหรียญก็ว่าไปนะ จะเป็นตามความยาวของวิดีโอนะครับผม เราสามารถดูได้เรื่อยๆนะครับผม ไม่จำกัดเลย อันนี้ผมบอกไม่จำกัด เราสามารถเพิ่มยอดวิวได้ทั้งวันนะ ถ้าเราขยันก็ดูได้ทั้งวันนะ ทั้งคืนนะทำไปเลยนะครับผม มาส่วนหน้าสุดท้ายนะเป็นหน้าที่สามนะครับผม อันนี้จะเป็นการ เพิ่มยอดวิวของเรานะ เข้าเรื่องเลย อันนี้จะเป็นการเพิ่มยอดวิวนะครับผม สำหรับคนที่สงสัยนะว่าเอาแต้มมาจากไหน ก็เท่าที่ผมอธิบายไปนะครับผม แต้มนี้สามารถอ่าแลกเหรียญตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญนะไม่ใช่แต้มพูดผิด เหรียญเหรียญตรงนี้แลกเป็นยอดวิวได้นะครับ ยอดไลค์ยอดวิวได้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะฮะ พอเราได้เหรียญแล้วนะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยไปกดตรงบวกตรงนี้เลย บวกไปเลยนะครับ ปึ๊บมา อ่า เรากดวางลิงก์นะครับ ลิงก์ตรงนี้เราก็ไปสามารถก๊อปจาก YouTube ของเราได้นะ อย่างเช่น อ่า กดเข้าหน้า YouTube ก่อนเลยขั้นตอนแรกนะครับผม พอกดมาเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราเนี่ยเลือกวิดีโอของเราเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยต้องการจะเอาวิดีโอไหนที่จะเพิ่มไลค์เพิ่มเพิ่มวิวนะครับผม ก็ให้ให้เลือกมาเลยวิดีโอหนึ่งนะฮะ อย่างเช่นผมต้องการจะเพิ่มวิดีโอตัวนี้นะฮะ ก็กดมา ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ แล้วกดไปที่แชร์นะครับผม มากดแชร์ปุ๊บ แล้วให้กดคัดลอกลิงก์นะฮะ ตรงนี้ จะเพิ่ม จะสามารถก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปใส่ในแอปพลิเคชันเมื่อกี้ได้นะครับ อ่า พอมาถึงหน้านี้แล้วฮะ ก็วางลิงก์เลยนะครับผม วางลิงก์แล้วกดตรงนี้ไปเลยนะ ปุ่มสีเขียวปุ๊บเข้าไป แล้วกดวิดีโอของเรานะจะขึ้นมาแล้วนะฮะ กดไปเลยปุ๊บ แน่ พอถึงหน้านี้นะฮะ เขาจะให้เราเลือกนะฮะ อันนี้จะเป็นนาทีนะครับผม ว่าเราต้องการให้คนเนี่ยมาดูวิดีโอเรากี่นาทีนะครับ ผมต้องการที่ เก้า นาทีนะ ผมก็เลือกไปนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นจำนวนนะฮะ จำนวนอ่า จำนวนว่าเราจะให้คนเนี่ยมาดูของเรากี่คนนะครับผม อย่างเช่นผมต้องการ สิบ คน มันจะใช้ เก้าร้อย แต้มนะครับผม ซึ่ง เยอะมากๆนะฮะ สำหรับคนที่มือใหม่ผมก็ไม่แนะนำให้เอา เก้า นาทีหรอก เอาทีละ สาม นาทีหรือ สอง นาทีก็ได้นะครับผม มันจะใช้ถูกลงนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะใช้แต้มเราถูกลงนะครับผมจะคุ้มกว่า อ่า ผมจะเอาเป็นสัก สามสิบ คนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นะครับผม เจ็ดร้อย เอา ห้าสิบ คนดู อ่า หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบห้า คน โอเคนะครับ ผมจะเอาเป็นที่ สี่สิบห้า คนนะครับผม เราก็กดถูกไปเลยนะครับ เนี่ยกดไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะในการปั๊มวิวนะครับ ตรงนี้ก็รออยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเลยนะครับ ไม่นานเลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากโปรโมชั่นสำหรับแอปพลิเคชัน ยู ซี Channel ด้วยนะครับผม โปรโมชั่นนี้จะเป็นโปรโมชั่นฉลองนะครับ สำหรับ หนึ่งพัน ผู้ติดตามและ สี่พัน ชั่วโมงของผมนะครับผม ก็ ห้าสิบ บาทเท่ากับ สามหมื่น แต้มนะครับ หนึ่งร้อย บาท หกหมื่น แต้ม สองร้อย บาท หนึ่งแสนสองหมื่น แต้ม และ สามร้อยห้าสิบ บาท สองแสนหนึ่งหมื่น แต้มนะครับผม สำหรับคนที่สนใจสามารถทักแฟนเพจของผมมาได้เลยนะครับ แฟนเพจของผมเนี่ยจะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็สามารถ ทักแฟนเพจของผมเข้ามาเลยนะครับผม โปรโมชั่นนี้ก็ผมเพิ่มเป็น ห้าสิบ สิทธิ์นะครับ ซึ่ง สิบ สิทธิ์ตรงนี้หมดไปแล้วแหละ แต่ผมจัดโปรโมชั่นนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผม สำหรับนะคนที่ต้องการจะเพิ่มแต้มนะ ยู ซี Channel นะครับผม ก็สามารถทักของผมมาได้เลยนะฮะ ส่วนคนที่สงสัยว่า ยู ซี Channel คืออะไร ก็คลิกการ์ดด้านบนได้เลยนะ จะเป็นลิงก์ด้านบนกดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ